มาทริปนี้นะคะมาทั้งหมด สิบเอ็ด ชีวิตรวมจุนย่านะคะ พร้อมกับพี่เลี้ยงจุนย่าอีกประมาณ เก้า ชีวิตในวันนี้นะคะ พี่เลี้ยงคนที่หนึ่งอาม่าคนที่สองยายแอฟ พี่เลี้ยงคนที่สามตาป๋อง คนที่สี่ยายนุชยายแมว ยายอุ๊ไม่เป็นพี่เลี้ยง
ฝากของแม่
เขาสอนวิธีกินแล้วไง
เขาไม่สอนเหรอ
กัดแล้วกินน้ำซุปก่อน
พอได้อยู่
อ๋อเหรอ
ดูไปก่อน
อืม
ร้อนอ่ะ
ร้อน เขาสอนวิธีกินแล้วไง กัดแล้วกินน้ำซุปก่อน อืมอ๋อเหรอ กำลังเดินไปเกต
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลย
เปิดคลิปว่ากำลังเดินไปเก็บ
<laughs> กำลังแบบว่า ดูนู่นดูนี่อยู่โหวันนี้อากาศแย่มากเลยอะมัน พี เอ็ม สองจุดห้า แบบรุนแรงมาก นี่กำลังเดินไป gate นะคะทุกคน เดี๋ยวกำลังจะ boarding แหละ เขาเรียก boarding แล้วแหละจริงๆแล้วก็จุนย่าเดินไปกับตายายแล้วเรียบร้อยว้ายเหนื่อยมาก เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องค่ะ ยายสบายเลยนะยาย ไปเดินทางไหนคะ
ถ้ามันนี้ไปแล้วเป็นเลี้ยวซ้ายไฟแดงแน่
โอเคไปถึงแล้ว
อ่าวันแรกแล้วนะคะ
อ่ะให้มีให้แม่ให้แม่อร่อยไหม
ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ข้าว
ใช่
ไก่ซีอิ๊วมา
แล้วเมย์นี่กำลังหนุบหนับกันมากนี่อะไรอะคากิอะแม่
คากิค่ะเหมือนเมืองไทยเลยเขาเป็นคนชอบทานคากิอันนี้หัวไชเท้าอืมทุกอย่างอร่อยหมดเลย
ทำไมเอา อ่า
อันนี้ไก่ซีอิ๊ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮ่องกงนะคะมีบรรยากาศก็คือตอนนี้เรากินอาหารกลางวันไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าหิวมาก จริงๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปกินแคมโรส แต่ว่าคิวยาวมากน่าจะรอเป็นชั่วโมงก็เลยแบบโอเค เปลี่ยนร้านละกัน ก็เลยมาร้านนี้ ร้านนี้ก็ดังเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงจะแปะพิกัดให้นะคะ ว่าเป็นร้านอะไรเนาะ เดี๋ยวไปเที่ยวรอบๆฮ่องกงนะคะ มาทริปนี้นะคะ มาทั้งหมด สิบเอ็ด ชีวิตรวมจุนย่านะคะ พร้อมกับพี่เลี้ยงจุนย่าอีกประมาณ เก้า ชีวิตในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสมาชิกของเรามีใครบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาจุนย่าไปเที่ยวไหนก็รอติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลย ร้านเมื่อกี้อยู่ตรงไหนแบบ
อยู่ข้างโรงแรม
ขอบคุณมากแล้วโรงแรมเราอยู่ไหน
อยู่ถนน สตีเวิร์ด สตีเวิร์ดล็อกชาร์ด
อะไรนะ ถนนอะไรนะ ทุกคน อันนี้มันอ่านว่าอะไร สตีเวิร์ดร้านชื่ออะไรนะ
ร้าน จอยฮิงโรส
พี่เลี้ยงคนที่หนึ่งอาม่า พี่เลี้ยงคนที่สองยายแอฟ พี่เลี้ยงคนที่สามตาป๋อง คนที่สี่ยายนุชยายแมว ยายอุ๊บไม่เป็นพี่เลี้ยง
อันนี้แม่นม
แม่นม แม่นม อ๋อตาเอถ่ายไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกสองคนนะคะ
ใช่
ยายหลิงกับตาคม
อาคม
มาเรียกกันจริง ๆ เลยนะ เพราะทุกคนนะแย่งกันอุ้มอ่ะ จนแบบอาม่าพูดเลยบอกว่าเข้าใจละทำไมจุนย่าถึงไม่งอแง
บาย
เพราะว่าไม่ทันได้ร้องอ่ะมีคนมาอุ้มละคนนั้นมาอุ้มคนนี้มาอุ้มต่อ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 กันเลยเขาก็เลยกลายเป็นเด็กที่แบบไม่ไม่งอแงอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
สลับกัน ใช่ นี่ คนเลี้ยงเขาบอกอารมณ์ดี
นี่ว่าอันดับหนึ่งค่ะเนี่ยยายแมว
มาเดี๋ยวขอกลับไปเช็คอินโรงแรมอีกรอบนะคะ ไปเอาห้องก่อน นี่ ห้องเรารอบนี้นะคะ พรีเมียม
ตามราคา
Corner Room อ่ะ ดูเด็กคนนี้ จะคานเหรอลูก น้องจะคานเหรอคะ ฮะ ไม่ใช่ ยายา หลานยายเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไรคะลูก
เนี่ยดู
เอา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 
ดูดูดู
เอาเอา
อืม
โอ้โหน่าอิจฉาจังเลย มีเตียงส่วนตัวด้วย
มีเตียงส่วนตัว ก็คือเมื่อกี้ไป
อืม
แฮชแท็ก บี มาแล้วก็อดนะคะ อกหักเพราะว่าหมดทั้งตู้
อืม อืม
<laughs> อันนี้ก็เลยมากินร้านโกโก้
อร่อยมาก เหลือเชื่อ
นี่ กินยัง
กินแล้วกินทุกอย่างเลย
อ๋อเหรอ
อร่อยหมด
นี่ค่ะ
บอกบางทีแบบว่าไม่ต้องไปตามเทรนด์เขาหรอก
ใช่นี่โกโก้อร่อย
ไปแย่งเปล่าๆ
ถูก
เราดูสภาพของเราเองว่าเราชอบแบบไหน
อันนี้เหมือนโรตีบอยอะ
ใช่เหมือนโรตีบอย
เออมามานึกชื่อไม่ออก
เออ
โอ้ยสมัยก่อนต้อง
อืมอร่อยมาก
จริง
เข้านะ
เข้าแถว
ได้ลูก
นี่ค่ะ พาจุนย่ามาช้อปปิ้งใช่ไหมลูก อืมป้าได้อะไรคะ ได้ไหม
และเสื้อกางเกง
อ๋อได้เสื้อ โอเคค่ะ ไป พ่อแม่นะคะหนีลูกค่ะกำลังจะไปเดทกันนะคะ ตอนนี้มาอยู่กับตาป๋องอีกแล้ว พ่อแม่กำลังจะหนีไปเดทกันค่ะ
เป็นไงคะเที่ยวกับลูก
ดีมาก
ลูกให้ความร่วมมือไหม
สุดๆ happy เลย
เออ first trip ถือว่าผ่านไปได้ดี
อืม
แอบออกมาเดทกันสองคนจริงๆไม่ใช่สองคนด้วยจริงๆอะตั้งใจว่านัดเพื่อนเราไว้ที่ไปกินข้าวกันนะคะ แต่ว่าสับสนสลับวันกันนิดนึง สรุปก็คือได้ไปเดทกันสองคนเฉยเลยค่ะ เพราะว่าแบบ
แบบงง
ป๊าป๊าก็คิดว่าอีกวันหนึ่งส่วนเราก็คิดว่าอีกวันหนึ่งก็เลยจองซ้ำซ้อนกัน ซึ่งอีกร้านหนึ่งมัน cancel ไม่ได้เพราะว่ามันถูกมัดจำไปแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเพื่อนมาเจอตอนบ่ายพรุ่งนี้แทน อืม เดี๋ยวอันนี้กำลังนั่งรถไปกินข้าว
ตอนนี้นะคะ ยายอูกับจุนย่านะคะ อยู่ในโรงแรมกันสองคนมาม่ากับป๊าป๊าเขาไปเดทกัน ยายยายตาตาคนอื่นเขาก็ไปทานอาหารเย็นกัน ก็เลยต้องอยู่เฝ้าโยง เลี้ยงจุนย่าเหมือนกับทุกวันเข้าเวรรอบดึกค่ะ ตอนช่วงเช้าจนถึงเย็นตาตายายยายคนอื่นเขาก็แย่งเข้าคิวกัน ยายอูก็เลยให้สิทธิ์เขากันหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่กับจุนย่าสองคน เดี๋ยวยายอุกล่อมหนูนอนนะคะลูก อืม
อันนี้อะไรนะป๊าป๊า
ข้าวปาจิทาท่า
ข้าวปลาจีทาท่ารอบที่แล้วมากินแต่ว่าไม่ได้ถ่าย เพราะว่า
เดี๋ยวรอบนี้แก้ตัว
เพราะว่าแพ้ท้องเราก็แบบกินอะไรไม่ค่อยได้ แต่รอบนี้มาแบบแก้ตัว เลยอยากรู้ว่าเมนูแต่ละเมนูที่คราวที่เราไม่ได้กินเป็นยังไงบ้าง มาลองกัน ขอลองแบบเปล่าๆก่อน
ใช่กิน อร่อย
อร่อย กับชิปส์ลอง อร่อย
เข้าใจแล้วทำไมต้องมาเร็วๆดีมาก
อร่อยเกินเวอร์มาก อร่อยมาก ทุกคนอันนี้คืออกไก่ที่
ย่างอ่ะ
ย่างกับมิโซะแล้วอร่อยมาก คือใครที่แบบไม่ชอบกินอกอ่ะ คือต้องโดน เพราะว่าคุณจะลืมอกแห้งๆไปเลย อันนี้คือดีมาก
ใครชอบกินแบบไก่ปิ้งยากิโทริแนะนำเลย
เออร้านนี้ใช่ไหม
เพราะเขาได้มิชลินหนึ่งดาวด้วย
เออ อันนี้ก็คืออร่อยมาก พาเต้อันนี้คือที่สุดแล้ว
นี่คือหนังไก่ ที่ครั้งที่เราไม่ได้กิน
เพราะว่าหมด
ย่างมาเหลือเท่านี้
แล้วเท่านี้อ่ะ ลอง
อร่อยไหม
เรียกว่าเอามาสิบ
<laughs> เวอร์มาก
โอ้
กำลังกลับโรงแรมแล้ว แต่ว่าคือเดินย่อยนิดนึง แต่จะบอกว่า อร่อยมา
ดีมากแนะนำ
ก เนาะ
ใครมาฮ่องกงอยากให้มากิน
ใครมาฮ่องกงก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้มากินร้านหยาดเบิร์ดนะคะ อร่อยจริงๆ ทุกคนเป็นยากิโทริ ใครที่ชอบกินไก่อะไรอย่างเงี้ย สมควรจะต้องมากิน
แต่ต้องจองนะแล้วก็แนะนำให้มาหกโมงรอบแรกเพราะว่าถ้ามาสองทุ่มคือแบบหมดไม่เหลือ
เออ ใช่ เพราะคราวที่แล้วเราได้มีประสบการณ์การมา
เออเราเคยมาแล้วสองทุ่มคือแบบแทบไม่ได้กินอะไรที่มันอร่อยแล้วครั้งเรารู้สึกว่าแบบ
ดึก ใช่เฟล
ก็ก็กินแล้วมันก็แบบ
เฉยๆใช่ซึ่งทุกคนจริงๆว้าว
ก็โอเคแต่แบบไม่ได้ว้าวอ่ะแต่พอมากินรอบนี้คือแบบเออ
ก็เลยงงว่ามันว้าวอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าต้องกลับมาซ้ำเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมันว้าวยังไงใช่ไหม แล้วมันก็ว้าวจริงทุกคน
ว้าวจริง
เดี๋ยวกลับโรงแรมไปหาจุนย่าแหละ พวกยายๆเขาจะได้พักกัน ถ้าไม่ติดว่าต้องปั๊มลมตอนห้าทุ่มก็น่าจะมีไปต่อ
อันนี้ซอสมะเขือนี่หว่า
นี่วันนี้เราสั่งครัวซอง อันนี้ Apple Crumble Danish และอันนี้เป็น side เป็น hash brown nugget เดี๋ยวรอที่เหลือนะคะ
อืม เอ้ย Danish อร่อยอ่ะ อันเนี้ย
ไม่ได้กินก็เยอะจัง
ยายแอปก็ขอทำคอนเทนต์กับหลาน เดี๋ยวเราจะต้องคิดตังคอนเทนต์ละห้าร้อย อ่ะอ๋องั้นไม่เป็นไร อย่างนั้นให้ฟรีเลย ทุกสิบนาที
จะหมดแล้วอ่ะ อันนี้เป็น breakfast มันเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ละชื่ออะไรนะ อะไร breakfast เออ
เดทเฮาส์เบรค
breakfast breakfast
อร่อยมากค่ะ
เอ็มทานมาแล้ว อร่อยมากมะ
อร่อยมาก
แต่เจ๊มิ้วไม่ชอบ
อร่อย นี่ยังไม่ move on จากเอ่อ Apple Crumble เลยอร่อยมากอ่ะอยากซื้อกลับอ่ะ
ไส้กรอกกับ
เดี๋ยวไว้ทานตอนบ่าย
ไส้กรอกกับไฟฟ้าคนละชิ้น
มื้อเช้าแสนอร่อย
มื้อเช้าอร่อยมากกินเสร็จแล้วนะคะ
มากอ่า
ก็คือกิน Bakehouse แล้วเรียบร้อย ตอนแรกกะจะไป เค สิบเอ็ด แต่ว่าถ้าไป เค สิบเอ็ด ตอนนี้มันจะเดินได้แค่ชั่วโมงเดียว แล้วก็ต้องไปกินข้าวแล้ว เพราะว่าจองติ่มซำไว้ อ่ะมีเดินก่อน
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเดินแถวๆนี้ก็คือไปเดินไปแลนด์มาร์ค
ตอนนี้จุนย่าอยู่กับใครคะ
อยู่กับยายแมว แล้วก็หลับแล้ว ลงรถเข็นไม่ได้นะ เพราะว่าลงรถเข็นปุ๊บตื่นเลยทันที ไปทุกคนเดี๋ยว ไปดูกัน
นี่ไงยาที่ลูกหมายถึง
อ๋อแบบนี
เนี่ยแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบ
้ นี่แล้วมาอธิบายเนี่ยไอ้นี่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกมันเป็นยังไงหมวก
ใช่
นี่กำลังหาของนะคะ ก็ได้ไปหลายชิ้นแล้วเหมือนกัน
เอาไว้ทำคอนเทนต์
เข้ามานี่นะอยากได้หมดทุกอย่างเลย
เนี่ยเนี่ย
ถ้ามีปัญญาขนนะ เอาไปหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืมของร้านนี้น่ารักมาก
ดูน่ารักอ่ะ มันมีหลายสาขาด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ทุกคนว่าไงคะ คิดว่าจุนย่าจะชอบไหมคะ แต่ณตอนนี้ยายชอบ น่ารักอ่ะ เวลาเนี่ยเขาจะได้แบบ ถือน้องแดงน้องแดงเอาน้องไปไปนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย อยากได้
โหลดไปเลยอ่ะเป็นสัมภาระเหรอ
ใช่ใช่
มันมีสองสี
ก็ต้องชมพูแหละ ต้องดูว่าเขาเออประกอบแล้ว
แต่อันนี้มันเท่นะ
เออ
นะอันนี้มันเท่กับชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าเหมือนสามารถซื้อที่ไทยได้ยี่ห้อเนี้ย
ดูซิว่าใครจะว้าว
เออ
<laughs>
เอาจ้า
มันไม่มีถุงใหญ่เหรอ
เอาถุงเล็กนี่แหละหอมปากหอมคอ
ผมมันแตกก็เปล่าคะ
เดี๋ยวไปเอาอันใหม่
มันแตกๆนะ
เป็นไงคะทำอะไรคะ
ถือเองสิลูก ช่วยตัวเองสิลูก อืม ไม่มีใครเอาใจ อืมเดี๋ยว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 อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ยอร่อย
อ่า
อร่อย
อร่อยอะ
แล้ว
หอมหวานหอมหวาน
คะลูก
แล้วแล้วแล้วอ่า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 
เออเออ เออ
อ่า
เออ อร่อยอร่อย อร่อยหน่อยอร่อยนะอร่อยอร่อย
เขามองใครอ่ะเขามองหน้า
อร่อยอร่อย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแม่เนี่ยกำลังรอทานข้าวอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้นะบอกเลยนะคะว่าแม่จะมีของนะบางอย่างมาแนะนำนะคะตอนนี้นะอายุแม่นะคะก็มากขึ้นถูกไหมก็ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นตามไปด้วยนะคะอ่ายังไงล่ะคะก็ต้องมีอาหารเสริมกับเขาบ้างใช่ไหมล่ะตอนนี้อาหารเสริมที่แม่ได้มานะคะเขาเพิ่งออกตัวใหม่นะคะชื่อว่า Made by Silver ค่ะนี่เดี๋ยวแม่เอาให้ดูเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะบอกเลยนะคะมันเหมาะสำหรับวัยอย่างแม่มากๆเลยแล้วแม่เนี่ยเห็นว่าตอนนี้มาฮ่องกงก็อยากจะโดบไงคะพกมาง่ายเลยเอามาทานด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
เราจะบอกว่าเป็นซองๆแบบเนี้ยมันพกพาง่ายจริงๆทุกคน เพราะนี่เวลาเราออกมาแต่ละวันใช่ไหม
ใช
มีเขาก็พกออกมาแค่ซองเดียวอย่างนี้เลยทุกคนอ่ะอย่างมีอย่างเงี้ยเราก็เลือกมาให้มีแบบมีเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบว่า
่ ค่ะ อ่าชิวๆ
slow life นิดนึงพอ slow life เนี่ยเราก็จะต้องหาอะไรที่มันเป็นตัวช่วยพอมีคือจริงๆอายุประมาณนี้แล้วมันไม่สามารถออกกำลังกายได้หนักๆหรอกก็ต้องออกกำลังกายอะไรที่มันเบาๆอะไรที่มันไม่ได้รุนแรงมากแต่เราก็ต้องมีอาหารเสริมเพื่อช่วยคือจริงๆเขามีทั้งหมดสี่สูตรนะคะสี่สูตรสี่ไลฟ์สไตล์เอางี้ดีกว่าสูตรที่เราเลือกมาให้มีเนี่ยคือสูตร
ใช่ใช่ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะ
easy สูตร easy เนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเยอะเป็นคนที่ออกกำลังกายเบาๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านจะเป็นส่วนใหญ่แบบ
อืม อือหือ
slow life อะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลาน
เออเลี้ยงหลานอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมีตัวช่วยอาหารเสริมเนาะเพื่อแบบว่าบำรุงร่างกาย
<chuckles> อ่าฮะ ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะก็อ่ะเดี๋ยวให้มีโชว์ให้ดูนะคะว่าเป็นเป็นยังไงจริงๆเขาแถมแก้วมาให้ด้วยเนาะคือแก้วเนี้ยมันก็สะดวกด้วยคือแค่เทชงแล้วก็กินได้เลย
อ่า อืม พกง่าย ใช่ใช่
อืมอ่ะเดี๋ยวให้มีเทโชว์ให้ดู
มาเดี๋ยวทำให้ดูนะคะนี่นะคะนี่บอกเลยนะคะว่ามันเป็นซองแบบนี้เนี่ยนะชงกับน้ำเย็นค่ะนี่นะคะนี่นี่นะคะแล้วก็ใส่กับขวดอันนี้นะคะ
นี่ นี
อื่ ม
มันอารมณ์ feel feel คล้ายๆแบบโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรนะคะ
feel feel แบบโปรตีนนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วรสชาติเขาดีมากพอนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เขย่า
ส่วนผสมของเขาแน่นด้วย
ดูสิมันพกง่ายมากมากเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ อืมอร่อยมากแม่นะคะเป็นคนที่ชอบรสชาติอันนี้เลยนะคะวานิลาเฮเซลนัทอร่อยมากๆแล้วก็หอมด้วยค่ะเชื่อแม่จริงๆ
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็มีที่บอกเนาะมีกระบอกน้ำมาให้ด้วยก็คือเวลาพกออกมาข้างนอกก็คือสะดวกสบายมากโหนี่คือกลิ่นหอมมากเลยนี่ที่มีกลิ่น
ค่ะ หอม ใช
หอม่มากกลิ่นมันหอมมากส่วนผสมนะทุกคนบอกได้เลยว่าเขาอัดแน่นมากแล้วก็คือเหมาะสำหรับวัยแบบนี้มากเนาะ
กลิ่นนัทนี่นะหอมมาก ค่ะ อืม
คือไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อโปรตีนจากพืชต่างๆนะคะหรือว่าพวกแบบว่าไขมันดี
ค่ะ อืม
เนาะกรดอะมิโนวิตามินแล้วก็มีพวกแบบเกลือแร่อีกเนาะแล้วก็ยังไม่พอนะทุกคนเขายังมี
อืม ค่ะ
pre แล้วก็โปรไบโอติกส์อีกด้วยนะคะ
อืมครบมาก
แล้วก็สารสกัดของเขานะคะเป็นจากพืชจากธรรมชาติทั้งหมด
อืมแม่ถึงชอบมากอ่ะอืม
ก็คือ อืมคือทุกอย่างเขาครบมากเลยนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเขาไม่มีน้ำตาลด้วยใครที่กลัวแบบเขา
อืม
add น้ำตาลหรือกลัวแบบว่าพวกที่แบบอย่างคนสูงอายุเขาเป็นเบาหวานเบาหวานอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวเลยกล่องเนี่ยเขามีทั้งหมดสิบซองนะคะก็สามารถเอามากินได้เลยวันละซองนะคะ
อืม
แล้วก็ใครสนใจนะคะก็สามารถนี่เลยเดี๋ยวไป add ไลน์เขาได้เลยนะคะที่ Healthscape นะคะ at healthscape นะคะหรือว่าไปสามารถซื้อได้ที่
อืม
Facebook หรือว่า Instagram ของทางแบรนด์เขาได้เลยเดี๋ยวเพื่อนขึ้นให้เลยนะ
ง่ายมาก อืม ตามไปเลยนะคะเชื่อแม่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดดอกบัวนะคะ วัดแรกเมื่อกี้เป็น Repulse Bay ก็คือเจ้าแม่กวนอิมแต่ว่าวุ่นวายไปนิดนึงก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่มีถ่ายบรรยากาศมาให้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ Repulse Bay แต่อันเนี้ยวัดครั้งแรกที่เรามา
ค่ะ
เนาะมันเป็นวัดดอกบัวนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่ตรง Causeway Bay เขาก็บอกว่าใครที่จะมาไหว้ขอโชคลาภส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ย
ใช่
จะมาขอพวกขอให้มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยก็
เรื่องงาน มีชื่อเสียง
เป็นที่เออศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่อาอยากแนะนำใครที่จะต้องขอพรเรื่องอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ การงาน
ให้มีการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดังให้มีอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำมาที่นี่นะคะ วัดดอกบัว เดี๋ยวยังไงเพื่อนจะทิ้งพวกแบบเอ่อ location ไว้ที่ description box ข้างล่างก็เผื่อกดมากันได้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันวัดที่สามน่าจะเป็นหวังตาเซียนนะคะไป
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้มันคุกกี้หรือว่ากล่องรองเท้า
นั่นน่ะดีเหมือนกล่องรองเท้าไหนป๊าป๊าโชว์ซิป๊าป๊าซื้ออะไรไหม
ค่าถุงค่าถุงสามเหรียญเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
ทุกคนสลบแล้วจ้าเด็กคนนี้
ป๊าไปซื้อบอกแล้วว่าไปช้อปปิ้งกับจุนย่า
ทุกคนไม่อยู่นะคะ ก็คือเขาลงไปไหว้ที่วัดหวังต้าซินนะคะ ก็จริงๆวันนี้มันเป็นวัดสำหรับแบบไหว้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ย แต่จริงๆพวกโชคลาภอะไรเงี้ยก็ไหว้ได้นะ แต่ว่าพอดีคนเยอะวันนี้ก็เลยป๊าป๊ากับมาม่าก็เลยอยู่บนรถดีกว่า แล้วก็
เสียสละเรียกว่าเสียสละ
เจอนี่ก็เริ่มงอแงง่วงแหละ ก็เลยเสียสละให้ผู้ใหญ่ไปนะคะ เพราะว่าป๊าป๊ากับมาม่าจะกิน
เราก็เลยเสียสละ
ด้วยการกินขนม
ต้องกินขนม
หวาย
ข้างล่างเป็นคุกกี้ข้างบนเป็นโดนัท
ข้างบนเป็นโดนัท ข้างล่างเป็นคุกกี้ แพงมากใช่ปะ
ห้าชิ้นอยู่ที่ประมาณพันนิด
อันนี้คือพวก best seller ใช่ปะ
ๆอืมชิ้นมันก็ใหญ่เหมือนกันนะโอ้โหอืมโคจิขา
อ๋อเหรอ
อืม ดีมันขึ้นอยู่เนี่ย
อืม ช็อกโกแลตอร่อย อร่อยมาก อือหือชาเขียวดีกว่าโฮจิชะ แต่ว่าดีที่สุดคือช็อกโกแลต ไปซื้อสาขาไหนมา
แนะนำให้ไปซื้อที่ Causeway Bay Central ก็มีแต่คนเยอะแต่ Causeway Bay ไม่ค่อยมีคน
อืม เมื่อกี้พอดีวัดดอกบัวที่เราไปไหว้อยู่ตรงนั้นพอดี
สุดท้ายแล้วนะคะ วัดแชกงกำลังพับทองกันอยู่ นี่ป๊าป๊านี่มีเด็กดิ้นอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง นี่
ช็อปเสื้อผ้า
ทรงอะไรอะลูกจุนย่า
ให้กับจุนย่าค่ะ
ได้ด้วยนะจุนย่าจุนย่าได้อยู่คนเดียว
อะไรนะ ใช่
ไหมคะ
ได้รองเท้าได้ชุดได้อุปกรณ์
ใครที่มาฮ่องกงแล้วแบบอยากได้พวกแบบว่าของอุปกรณ์ของลูก พวกแบบเสื้อผ้าช้อปปิ้งได้ที่ห้าง
อือหือ
The Garden Two ชั้นสามก็จะมีแบบพวกของ
ของเด็ก
ร้านของเด็กอะไรเงี้ยเสื้อผ้าน่ารักมาก
เยอะมาก
นี่จุนย่าได้เสื้อผ้ามาเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีแบบว่าพวกแบบอุปกรณ์ในร้าน Mothercare จริงๆ Mothercare ที่นี่ดีกว่าที่อังกฤษอีกอะ
เจอใหญ่มาก
Mothercare ที่อังกฤษแบบงงแบบแทบไม่ค่อยมีของเลย แต่ว่าที่นี่แบบเหมือนมันรวมแบรนด์เนาะไม่ใช่มีแค่ Mothercare อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็แนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่มาเที่ยวฮ่องกงแล้วอยากซื้อของให้
อืมใช่ใช่ อืม
ลูกๆเนาะอ่ะตอนนี้กำลังจะเอาของไปเก็บที่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะออกมาหาอะไรกินอีกนิดหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยเรา
อืม ใช่มัวแต่ซื้อของ
ซื้อของ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปโรงแรมมีไปนั่ง recap ให้ฟังอีกนิดนึงเนาะ
อ่า
ว่าเราไปทำอะไรกันมาบ้างทั้งวันแรกจนถึงวันนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้กลับแล้ว
ได้ ค่ะ อือหือ ได้เร็วมาก
แล้วเดี๋ยวไปนั่ง ไปนั่งเมาท์มอยกันนิดนึงเนาะ
จ้ะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมค่ะ
เจอกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาที่โรงแรมกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
จ้ะ
วันนี้ก็คือวุ่นวายมากทุกคนเพราะว่าตั้งแต่เช้าเลยเนาะไม่หยุดเลยคือไป
อืมไม่ได้หยุดเลยไหว้พระ
ไหว้พระ คือจริงๆตั้งแต่วันแรกอะการมาเที่ยวเป็นแม่ลูกอ่อนก็คือวุ่นวายมากเพราะของเยอะหนึ่ง
เยอะจริง เหมือนย้ายบ้าน
สองก็คือต้องคอยแบบดูแลเขาแบบอ่าไหนจะต้องกินนมไหนจะต้องมีมื้อข้าวเพิ่มมาหนึ่งมื้อ
อือฮึ
ไหนจะต้องเอาเขานอนกลางวันไหนแม่จะต้องช้อปปิ้งไหนเราจะต้องกินข้าวคือมันเยอะไปหมดเลยนั่นแหละทุกคนก็คือก่อนไปนอนก็เลยเนี่ยมานั่งชวนทุกคนคุยกันแล้วก็จริงๆแล้วก่อนนอนเราก็จะมี
อา อืม บำรุงบำเริงอะไรหน้าหน่อย
บำรุงเออคือ อยากมาอัปเดตดีกว่าเนาะว่าช่วงนี้เราใช้สกินแคร์อะไรบ้างแล้วก็
อื ม ๆ ๆ ๆ อือฮึพูดไปด้วยอืม
เมาท์มอยแล้วก็อัปเดตไปด้วยเลยเนาะซึ่งทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าคนดีคนเดิมของเรา
อืม อา
แล้วก็เจ้าดีเจ้าเดิมของเรานะคะนั่นก็คือ
ใช่ใช้จริงด้วยอืม
ใช่คือจริงๆใช้จริงก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนเนาะว่ามันดีจริงๆก็คือตัวนี้เลย
อืม
Repair Cell Moisturizer นี่ตัวนี้ตัวดีตัวเก่งของเราที่เราเคยแนะนำไปนะคะตัว Sculpta Caviar โอ ทู Serum นั่นเองนี่
อือฮึ ใช้แล้วเนี่ย คือมันชอบอะ ตอนหลังเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีว่า "น้องนุ่นไม่เอาแล้วลูกเกรงใจมากเลย อย่าส่งมาให้ฟรีนะ แม่ต้องขอ ขออุดหนุน" ตอนหลังนี่เราก็จะอุดหนุนน้องนุ่น
ตัวแรกที่เพื่อนจะลงนะคะคือตัวนี้เลยตัว
อืม
Sculpta โอ ทู Serum ตัวนี้เพื่อนก็จะใช้ประมาณ
อืม
สองถึงสาม ปั๊ม
อะฮะ
ตัวนี้ลงไปมันจะมีฟองขึ้นมาคือทุกคนไม่ต้องตกใจนะเห็นปะเขากำลังอัดออกซิเจนเข้าให้เข้าที่หน้าเรา
อือฮึ อืมๆ เออ
เพื่อที่ว่ามันจะได้ไปเติมที่ชั้นผิว
อืม
คือมันจะช่วยทำให้ผิวแบบเหมือนมันไปช่วยเร่งทำให้ผิวลูกแข็งแรงมากยิ่งขึ้นที่เราชอบคือเนื้อมันบางเบาแล้วมันซึมง่ายแบบมันซึมไวมากๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม ๆ อืม ไม่เหนอะหนะไม่เหนอะหนะ
ใช่คืออย่างคุณผู้ชายที่ไม่ชอบอะไรเหนอะหนะเช่นเต้
เออใช่ๆ
เป็นต้นเราเอาไปให้นางใช้สิ่งแรกที่นางพูดว่าว้าวดีจัง
อืม
คือมันซึม
อืม
แต่ตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดมากว่าหน้าหนักกระจะกระจ่างใสมากขึ้น
อืม ๆ
แบบจากที่ตอนแรกมันดูทรุดโทรมอ่ะมันผ่องขึ้นจนกระทั่งคนทัก
อืม ใช่ ทุกคนทักหมดเลยว่า ลูกเนี่ย
ใช่
เนี่ยพี่พะเพื่อนนี่คลอดลูกมาแล้วหน้าดู ตอนนี้ดีมาก อะไรอย่างเงี้ย ไปดูคอมเมนต์ได้เลยซึ่งจริง
ซึ่งจริงๆคือไม่ได้ทำเลยคือใช้
ๆไม่ได้ทำเลย เขาห้ามทำ
ใช่ใช้น้องตัวนี้ประมาณ สามสี่ ขวดที่เราบอกอะแล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นข้อแตกต่างได้ชัดเจนมากพอมาใช้ปุ๊บแล้วเลยรู้สึกชอบอืมตัวนี้
อื ม ๆ ๆ เห็นผลน่ะอืม อืม ชอบ จริง ๆอะน้องนุ่นน่ะเอามาให้แม่ บอกว่า "แม่ขา แม่ลองดูซิ" อะไรอย่างเงี้ย นี่ นี่คนนี้พอเห็นปุ๊บ อะไรใหม่ ๆ ปุ๊บนะ ตาลุกวาว
เป็น Rosy Dot Perfect Stretch Sheet นี่ตัวนี้
อืม
มันเป็นชีตมาสก์ที่แบบมาสก์เฉพาะตรงระหว่าง
อาที่เป็นเนี่ยใต้ตาแล้วเนี่ยริ้วรอยเนี่ย
ใต้ตาริ้วรอยอะไรเงี้ย
เนี่ยรอบตา ดูแลให้ดีอะแม่ว่าแล้วพอเราดูแลมาตั้งแต่
ใช่แปะไปได้เลย
อายุยังไม่มากเนี่ย
ขอส่องกระจกนี้
เวลานั่นปุ๊บ การที่จะมาบำรุง อะไรอย่างเงี้ย มันจะฟื้นฟูได้ ได้เร็ว
ที่เราต้องมีติดบ้านตลอดเลยอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปก็คือตัวนี้เอ็ม
อืม
ดี Formula เรามันเริ่มต้นมาจากตอนที่เราคลอดน้องจุนย่าใหม่ๆ
อันนี้ดีจริง ๆ ยอมรับ
คือมันช่วยทำให้หน้าแบบกระจ่างใสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออใช่
มันไม่ใช่แค่แบบว่า
แม่เองแม่ก็ใช้ อืม
เออ
ใช้ตอนนี้กลายเป็นว่าใช้ทั้งหมดเลย สาม คนเลย เพราะมันมีความรู้สึกว่า เออ หน้าเนี่ยมันใสอะ
อืม
แล้วคนถามเยอะมาก แล้วแม่ก็ไปป้ายยาพวกเพื่อน ๆ ด้วย
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ The Afternoon นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งพวกรายละเอียดต่างๆไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะก็สามารถไปกดไปตามกันได้
อือฮึ
อ่ะ มาป้ายยาประมาณนี้
ค่ะ
เนาะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปรับจุนย่ากลับมาละค่ะ
<chuckles> เพราะไปอยู่กับ
ไปอยู่กับห้องคุณยายแมวกับน้องจุนย่าก็จะต้องมีตัวช่วยนิดนึง
ห้องคุณยาย ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้
อืม
แบบนี้
อืม
หรือคุณมีแบกอาหารเสริมมาทั้งกล่องอย่างนี้
อืม ทานทุกวัน
ทานทุกวันเพื่อที่จะได้ช่วยลบ
ใช่ มันช่วยมากเลยอะโด๊ป
แล้วช่วยเลี้ยงจุนย่าได้อย่างดี
ใช่
เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวให้เสร็จ
อืมเก็บข้าวเก็บของ
ใช่
อือฮึ
โอเคค่ะ
แยกย้ายก่อนนะคะ สำหรับคืนนี้ ไป
คุณแม่ request
คุณแม่ request อยากกลับมากินเกี๊ยวอีก เดี๋ยวสั่งเกี๊ยวกิน take away signature ก็มี black truffle อันหนึ่งแล้วก็ signature pan fried bun
เขาจะกินป่ะถ้า black truffle pan fried bun with shrimp อะฝากของแม่
เขาสอนวิธีกินแล้วไง
เขาไม่สอนเหรอ
ก็มียูทูบเบอร์มาสอนก็คือกัดแล้วกินน้ำซุปก่อน
ใช่ไงแต่น้ำซุปเนี่ยตัวพองเลย
โอ้ย
อืม
ร้อนปะ
พอได้อยู่ดูดดูดดูดไปก่อนเอาน้ำซุปออกไปก่อน
อ๋อเหรอ
ดูดไปก่อน
อืม
ร้อนอ่ะ
ร้อนเรามีระบบไฮดรอลิกนะทุกคน ทุกคนคือฮ่องกงมันต้องเดินขึ้นเขามันปวดก้นอะไปค่ะ ไปซื้อขนมกัน คุยซื้ออันนี้ให้มีอะ
ที่ปีกช็อกโกแลตด้วยปีกสีดำ
มาร้านโปรดแล้วค่ะ Comme des Garçons นะคะ ป่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรไหมป่ะ
อืมมันเปิดแอร์เย็นมากเลยอะ
อืม
เฮ้ย ยังไงอะไหนบอกว่ามาดูเฉยๆซื้ออะไรอะ
อดไม่ได้ มันล้ำมาก กระโปรง กระโปรงกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเท่เท่มาก
งงมาก
กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแค่กระเป๋าสองใบนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ unpack นอกนั้นก็คือเก็บหมดแล้วนี่ให้มาดู ก็คือเก็บหมดแล้ว ก็ยังเหลือแบบกองกองอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ของจุนย่าก็คือเมื่อกี้เต็มห้องไปหมดแล้วก็รกไปหมดเลย ตอนนี้ก็คือแยกย้ายกันไปเก็บของอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อนแล้วทุกคน แต่ว่าเราคือกลับมาถึงอาบน้ำเรียบร้อยอะไรให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ unpack เพราะว่าพอเสร็จแล้วจะได้นอนเอาลูกเข้านอนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปฮ่องกงอันนี้นะคะ เป็น vlog แรกที่ไปเที่ยวฮ่องกงกับจุนย่า มันก็อาจจะทุลักทุเล อาจจะไม่ได้ detail อะไรมากมายเหมือน vlog ก่อนๆเนาะ เพราะว่าลูกยังเล็กด้วยเนาะ ก็ลำบากในการจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตลอดเวลานะคะ แต่ว่า vlog หน้าจะพัฒนานะคะ ก็ยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะทุกคน บาย